สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าวันนี้ สาลิกาโชปะจะเอาติรมันเติมแดนกลาง ยูริติรมันกองกลางเลสเตอร์ซิตี้กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่ โดยข้อตกลงในสัญญาปัจจุบันของเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม มีรายงานว่ายูริติรมันเป็นนักเตะที่หลายทีมให้ความสนใจนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังมองหาการเซ็นสัญญานักเตะหลังจากการเข้าเทคโอเวอร์สโมสรด้วยเงิน สามร้อยห้า ล้านปอนด์ มีการพูดถึงกันอย่างมากมายเกี่ยวกับผู้เล่นที่จะย้ายไปค้าแข้งที่เซนต์เจมส์ปาร์คในตลาดซื้อขายนักเตะในอนาคต หลังจากที่กลุ่มทุนที่นำโดยซาอุดิอาระเบียได้เสร็จสิ้นการซื้อสโมสรจากไมค์แอสลีย์อดีตเจ้าของทีม ตามรายงานจากเดลี่เมลนิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจนักเตะอย่างติลมันเนื่องจากพวกเขาต้องการทุ่มเงินและไต่อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสัญญากับเลสเตอร์ของติลมันจะหมดอายุในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยกองกลางชาวเบลเยียมกำลังเจรจาเกี่ยวกับข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ที่ King Power Stadium อนาคตของนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กับทีมจิ้งจอกสยามเป็นเรื่องของการถูกทาบทามมากมายจากทีมต่างๆทั่วยุโรปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นสโมสรล่าสุดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะ โดยก่อนหน้านี้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ความสนใจติลมันเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล จากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ต้องมีความทะเยอทะยานมากขึ้น จากการมีคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างนิวคาสเซิลเข้ามาเพิ่มในการแข่งขันกับทีมจิ้งจอกสยามอีกทีม แต่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ยังคงมีข้อได้เปรียบเหนือกว่านิวคาสเซิลในเรื่องของเงินทุนถึง สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์แม้ทีมสาริกาดงจะมีกลุ่มทุนมหาเศรษฐีเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ก็ตาม ตามตัวเลขจาก International Center for Sports Study Football Observatory ความหวังของเลสเตอร์ในการรั้งตัวตีลมันอาจจะยากขึ้นหากทีมของพวกเขาไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งกลับมาได้ โดยเริ่มจากเกมต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังพักเบรกทีมชาติ ในขณะเดียวกันมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้ายูไนเต็ดจะได้กลับมาลงสนามพบกับเลสเตอร์หลังจากที่เขาหายจากอาการบาดเจ็บจากการผ่าตัดไหล่ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในช่วงพักเบรกทีมชาติ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับยูริติลมันนักเตะคนสำคัญของทีมจิ้งจอกสยามซึ่งตกเป็นข่าวการให้ความสนใจจากทีมต่างๆทั่วทั้งยุโรปและล่าสุดก็มีทีมมหาเศรษฐีน้องใหม่ป้ายแดงได้ให้ความสนใจมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้เช่นกัน ผีแดงกดดันโซชาต้องมีแชมป์ซีซั่นนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะใครเลยในสองเกมลีกหลังสุดก่อนที่พวกเขาจะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้ โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งก่อนเกมพรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้ ไนเจลเจมสันอดีตกองหน้าของนอตติงแฮมฟอเรสต์เห็นด้วยกับอดีตแข้งลิเวอร์พูลอย่างดิมาฮามันว่าโซชาจะถูกไล่ออกหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใดได้เลยในฤดูกาลนี้ ฮามันบอกกับสกายสปอร์ตว่าเขาคาดว่าโซชาจะถูกปลดออกจากทีม และจากการทำผลงานได้ไม่ดีในช่วงแรกของฤดูกาล กุนซือชาวนอร์เวย์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมอย่างถาวรที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในปี สองพันสิบเก้า หลังจากได้เริ่มต้นการคุมทีมในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราว แต่เขายังไม่เคยพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์รายการใดๆได้เลยตลอดการคุมทีมผีแดง โดยทีมของเขาแพ้ในรอบชิงชนะเลิศให้กับบียาร์เรอัลในศึกยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ส่วนในฤดูกาลนี้กระแสการกดดันยังคงดำเนินต่อไป โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกเขี่ยตกรอบฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพรอบที่ สาม ด้วยน้ำมือของทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจมสันคิดว่าโซชาอาจมีปัญหาใหญ่เมื่อการแข่งขันในฤดูกาลนี้เข้มข้นมากขึ้น เจมสันกล่าวกับดิสอิทฟุตบอลเพื่อตอบสนองความคิดเห็นล่าสุดของดิมาฮามันไว้ว่า พวกเขาต้องการผลลัพธ์จากการลงทุนที่พวกเขาได้ใส่ลงไปในทีม ห้า ปีที่ไม่มีถ้วยรางวัลใดๆเลยนั่นเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ทำให้เกิดแรงกดดันมหาศาลจากแฟนบอล ถ้าเขาไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใดได้เลย เขาก็ควรจะจากทีมไป นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะพบกับทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ซึ่งล่าสุดแฟนบอลได้ออกมากดดันให้โซชาพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลนี้ หากไม่เป็นไปตามที่คาดไว้โซชาอาจจะต้องถูกปลดออกจากการเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบซีซั่นนี้ก็เป็นได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิป สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้า สวัสดีครับ
줄게 널 이제는 Let me by But you still in my, my, mind, in my mind.